ครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงนักมวยที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมอย่างสูงในวงการมวย เขาคือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ ที่ได้รับความยอมรับเป็นหนึ่งในนักมวยแนวหน้าของประเทศไทย และในเวทีระดับโลกอย่าง วัน แชมเปี้ยนชิพครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมเขาถึงเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียง และเหตุผลอะไรที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักมวยที่ดีที่สุดในยุคนี้นะครับ เหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับ ความหลากหลายของเทคนิคและสไตล์การชกนะครับ หรือ ไอ คิว ที่ดีมากนะครับ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ซุปเปอร์เล็กเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียง คือความหลากหลายของเทคนิคและสไตล์การชกครับ เขามีทักษะการชกที่หลากหลาย ทั้งการใช้หมัดที่แม่นยำ ลูกเตะที่หนักหน่วง หรือคำที่ใช้กันว่าขวาทางเดียวครับ ซึ่งทำให้เขาปรับกลยุทธ์ได้อย่างหลากหลายตามสถานการณ์บนเวที ซุปเปอร์เล็กมีความสามารถในการอ่านเกมและปรับตัวให้เข้ากับคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่เป็นจุดเด่นที่ทำให้เขากลายเป็นนักมวยที่ยากจะเอาชนะครับ ตัวอย่างในการต่อสู้นะครับ ก็คือในไฟต์หลายไฟต์ที่ผ่านมาซุปเปอร์เล็กสามารถใช้ลูกเตะที่หนักหน่วงในการจู่โจมอย่างรวดเร็วครับทำให้คู่ต่อสู้หลายคนไม่สามารถรับมือได้รวมไปถึงใช้เทคนิคที่หลากหลายในการจัดการคู่ต่อสู้ที่มีสไตล์การชกที่แตกต่างกันครับ เช่นแมตช์ที่เจอกับแฮกเกอร์ตี้ครับ เขาใช้ศอกปิดแฮกเกอร์ตี้ได้อย่างรวดเร็วมากเลยครับในนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ถ้าเราจะเอาข้อดีข้อนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ การมีความหลากหลายและการปรับตัวได้ดีนะครับ จะช่วยเรามีความยืดหยุ่นในการทำงานหรือการเรียนรู้ สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ การแก้ไขปัญหาหรือการปรับกลยุทธ์เมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดครับ เหตุผลข้อที่สองนะครับ ความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมและพัฒนาตัวเองครับ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ซุปเปอร์เล็กกลายเป็นนักมวยแนวหน้าก็คือความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมและพัฒนาตัวเองครับ เขามีความมุ่งมั่นที่ไม่หยุดนิ่งในการฝึกซ้อมและพัฒนาตัวเองทักษะใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแกร่ง ความเร็ว ความทนทานในการแข่งขัน แม้จะเป็นแชมป์แล้วเขาก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองและฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ครับ ไฟต์ตัวอย่างนะครับ เช่นซุปเปอร์เล็กได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในหลายๆไฟต์ เมื่อเขาต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่มีทักษะสูง เขายังคงรักษามาตรฐานและการฝึกซ้อมและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกครั้งนะครับ การที่เขาไม่เคยพอใจกับความสำเร็จที่มีอยู่แล้วทำให้เขาเติบโตและมีความพร้อมที่จะต่อสู้ในเวทีระดับโลกครับ เช่นไฟท์ที่ถึงในวันที่ ยี่สิบสาม มีนานี้นะครับ ที่จะเจอกับนาบิลอานานที่มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น ก็เป็นไฟท์ที่ท้าทายของเขาเช่นกันนะครับ และข้อดีข้อนี้เราจะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง ก็คือการมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองในชีวิตประจำวัน จะช่วยเราก้าวหน้าได้ได้ในทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน เราควรก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ เพื่อให้ตัวเราเติบโตและพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นครับ และเหตุผลข้อที่สามนะครับ ความนิ่งและการมีสมาธิในการแข่งขันครับ สิ่งที่ทำให้ซุปเปอร์เล็กเป็นนักมวยที่โดดเด่นและประสบความสำเร็จก็คือความนิ่งและสมาธิในการแข่งขัน เขามีความสามารถในการรักษาความสงบและสมาธิในการแข่งขันที่มีความกดดันที่สูงได้นะครับ เขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีและยังคงมีสมาธิในการคิดและตอบสนองคู่ต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการแข่งขันในเวทีระดับโลกเลยนะครับที่ต้องการ การตัดสินใจที่ดีและการจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดครับ ตัวอย่างในหลายๆไฟต์นะครับซุปเปอร์เล็กต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากและความกดดันที่สูง เขายังคงรักษาความสงบและสมาธิได้ดีนะครับ เขาไม่ปล่อยให้ความเครียดหรือความตื่นเต้นทำให้การตัดสินใจของเขาผิดพลาด ส่วนการนำข้อดีข้อนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ การรักษาความสงบและสมาธิในชีวิตประจำวัน ช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ต้องมีการตัดสินใจที่ในเวลาที่จำกัด หรือการเผชิญสถานการณ์ที่เครียดในชีวิตส่วนตัวครับ การมีสมาธิที่ดีนั้น จะช่วยให้เราผ่านสถานการณ์นั้นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สรุปนะครับ ดังนั้นเหตุผลทำไมที่ทำให้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จในเวทีระดับโลกนะครับ ได้แก่ความหลากหลายของเทคนิคและสไตล์การชกครับ ความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมและพัฒนาตัวเองครับ และความนิ่ง การมีสมาธิในการแข่งขันครับ ทั้งหมดนี้เป็นจุดเด่นที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักมวยที่ยากจะเอาชนะนะครับ และเป็นที่รักและยอมรับจากแฟนมวยทั่วโลกนะครับ และนี่คือสามเหตุผลทั้งสามข้อนะครับ ที่ทำให้ซุปเปอร์เล็กประสบความสำเร็จครับ ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายข้อนะครับ แต่เราขอยกตัวอย่างมาสามข้อนี้นะครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้บ้างนะครับ ท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเราอีกนะครับ ผม แอด After Work ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ครับ สบาย อ่ะนมนมครับนมนมครับ หมดแล้วมีการด้วย
ซ้อมบ่อยแค่ไหน
วินัยมานะอดทน
นี่
อ๋อ
วินัยมานะและอดทน
ได้ได้อยู่นิดนึง อีกนิดนึงครับ นิดเดียวเป็นไงบ้างครับ
คะ
ท็อปร้อย ให้
แต่ว่าขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ After Work
โอ้ยขอบคุณพี่ครีมด้วยครับ วันนี้เอาเสื้อมาแจกเป็นกำลังใจให้นักวิ่งครับ จากนั้นใส่ไข่ที่เราผัดไว้ทีแรก
นี่ ตอนนี้